โอ้ ทอดไข่ดาวก่อนนะครับผมนะกระทะร้อนแล้วนะครับ
เอาเลย
ใส่ไข่ลงไป
สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องปุ๊แม่น้องมิวนะคะ
โอ้โอ้เดี๋ยวออกก่อน
เอาเลยเอาเลยเลยเลย ว้าวว้าวว้าว
นั่นมีเปลือกไข่ลงไปด้วย พี่เสือจะกินไข่ขาวนะให้ปุ๊กินไข่แดง
โอ้ย
ปุ๊เขาไม่กลัวอ้วนหรอกเพราะว่าเขาเลยจุดนั้นไปแล้วนะฮะ
คอ เลสเตอรอล
พี่เสือนั้นกำลังอยู่ในวัยที่ เริ่มอ้วนนะฮะอ้าวนะครับเราก็จะ มอบไข่แดงให้เขาไปเลยนะครับ
พูดไป
ตักข้าวเลยไหม
ตักข้าวเลยก็ได้จะได้ไม่เปลืองจาน
ตักข้าวเลย อันนี้เราใส่ไข่ดาวในนี้เพราะว่าต้องใช้จานที่เป็นจานกระเบื้องเนาะ
โอ้ย ไม่ต้องอันนี้หรอกสนะ
เราชอบ
ดูลีลาเขา นะในการทอด
ประมาณนี้แหละกำลังอร่อยนะคุณผู้ชมนะฮะไม่ต้องให้สุกมากเกินไปนะครับผม นะวันนี้เมนูของเราพิเศษตรงที่ไม่ใช่แค่กะเพราหมูอย่างเดียวนะฮะ กะเพราหมูบวกกุ้งนะครับโอ้จะเป็นยังไงกะเพราหมูบวกกุ้ง นี่เฉลยแล้วนะฮะ โอ้ มันมีกุ้งแห้งที่แช่น้ำนะฮะมันก็เลยกระเด็นกระดอนนะครับเปิดไฟแรงๆนิดนึงอ้าว
ลวกผักของเรา
ให้หมูสุกก่อนนะค่อยใส่กระเทียมนะอย่างนั้นกระเทียมจะไหม้เนาะ แต่บางคนก็ชอบใส่กระเทียมพริกลงไปก่อนเนาะแล้วแต่ชอบนะครับผม คือถ้าเราผัดไปเรื่อยๆมันจะไหม้ไงเราชอบแบบนี้นะฮะ หมูสุกแล้ว กระเทียม3 เม็ด พริก3 เม็ดกระเทียม3 กลีบพูดผิด ใส่ลงไปนะผัดประมาณ30 วิพอหอมๆนะฮะ
ไปดูเขาใกล้ๆ
จะได้เห็นกระทะชัดๆนะครับ โอ้หอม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 แค่นี้กิน2 คนได้นะคุณผู้ชม
ปรุงหรือยัง
ยังให้มันกระเทียมมัน เริ่มเหลืองก่อน ปรุงอย่างแรกเลยน้ำปลาน้ำปลาอยู่ไหนเนี่ย
นู่นดูแต่ละรุ่น
ไหนอ่ะ ขวดน้ำปลาอยู่นี่คุณผู้ชมใส่ลงไป
เอ้ยเค็ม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 
ต่อไปแล้วก็น้ำตาลทรายขาดไม่ได้เลยผัดกะเพราต้องมีน้ำตาลทรายมันจะต้องออกหวานนิดนึงนะครับ
โอ้ไม่นิดนึงแล้วนะช้อน
จริงเหรอ
เออ
โอ้กระเด็นกระเด็นกระเด็น
ผ่อนไฟลงหน่อยเร็วๆไม่แล้ว ผ่อนไฟแล้วนะ
ผงปรุงรสนิดนึงผงปรุงรสใส่ลงไปแล้วนะฮะ
เร็ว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 
ผงนัวผงนัวผงนัวอยู่ไหนผงนัวผงนัวขาดไม่ได้ผงนัว
โอ้ยผงนางฟ้าพอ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  ซัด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 
น้ำมันหอยน้ำมันหอยน้ำมันหอย
พอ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  โอ้ดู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 โอ้โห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  โอ้โหเห็นไหมพี่เสือเตรียมเลย
เตรียมเลย ใส่กะเพราลงไป
โอ้ยเตรียมเลย เป็นอันพิธีเสร็จ
เสร็จแล้วปิดแก๊ส ไม่ต้องให้กะเพรามันนั่นมากสุกมากให้มันสลบพอ
พอแค่นั้น ปิดแก๊สโอเค
ปิดแล้วปิดแล้ว
ได้อยู่ เกือบไม่รอด
น่าจะหอมมากๆเลยนะเนี่ย
หอม
ใส่ไปในจานนี้เลยแล้วกันง่ายดี
ยังไงก็กินรวมกัน
กุ้งมีประมาณ8ตัวคนละ4ตัวเนาะ หมู6ชิ้นนะฮะก็คนละ3 ชิ้น
เอาอย่างนั้นบ่
นับชิ้นกินเลยนะห้ามกินเกิน ตักข้าวยัง
อย่าง
ไปคุณผู้ชมได้เวลากินแล้ว ว้าว ว้าวแห้ง
ต่อเอา มาค่ะกินข้าวกัน มันปังก็ปังนั่นแหละ
ได้เวลากินข้าวเราสองคนนะฮะ ใครไม่อยู่ในเฟรมนี้เราก็จะนินทานะครับ
เหมือนเมื่อวาน
ใครบ้างที่ไม่อยู่เริ่มตั้งแต่บ้านนู้น
เหมือนเมื่อวาน
บ้านทิศตะวันออกสุด พงสุดาไปไหน
ไปรำ
มีรำแต่เช้าคุณผู้ชมนะฮะ
กินกิน
ต่อมาอินทิรา
ไปกับป้า
ไปกับป้าแตนนะฮะ ไปเยี่ยมลุงที่นครพนมนะฮะต่อมาข้างบ้านอีกคนนึงจันเพ็ง
ยังไม่มา
ยังไม่กลับนะฮะ วันนี้มีรำตอนแรกเขาจะกลับวันอังคารพร้อมแอดมินแอนที่กลับบ้านใช่ไหม พรุ่งนี้แอดมินแอนกลับนี่เขาพอรู้ว่ามีรำปุ๊บ
เขามา
เปลี่ยนใจนั่งรถ โดยสารมาเลย บ้านหลังต่อไปแอนแฟมิลี่
ตัดหญ้า
นู่นนะฮะเทียกรูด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 อยู่ในสวน
กินข้าวก่อน
อร่อยมากเลยปุ๊
กินข้าวก่อนเรา
จะบอกว่าเป็นกะเพราที่อร่อยที่สุดในรอบปีเลยนะตั้งแต่ทำมา ติดคอ
เรากินข้าวเหนียว นะนะโมตัสสะแล้ว
พูดถึงก็อายุยืนจริงๆ
ลำแล้วทุกคน
อายุยืนมากเลย พูดยังไม่ถึง1 นาทีเลย
มีงานลำนะคะ ย่าบอกไม่กินข้าวก็ได้ถ้ามีงานลำย่าไม่กินข้าวนะ ย่าไม่ได้กินข้าวย่าบอกไปลำก่อน
เราทนหิวมานานแล้วนะครับ คือกินก่อนเลยส่วนแอนเขากินแล้วนะฮะแอนบอกว่ารอเพื่อนเพื่อนไม่ไหวแล้ว หิว
พี่แอนตื่น
เมื่อคืนเขาไม่ได้กินข้าว
พี่แอนตื่นเช้า ตื่นเช้ากินข้าวเช้า
เขาไม่กินข้าวเย็นด้วย
หนูก็ไม่ได้กินข้าวเย็นนะ
เหรอ
หนูกินข้าวร้อน
ไม่น่าเนาะ
หนูนึ่งข้าวใหม่ๆหนูก็กินเลย
ส่วนวันนี้มีงานรำ กี่เจ้าภาพ3เจ้าภาพคุณผู้ชม
เด็กน้อยฟื้นฟูละ บอกเด็กเตรียมใจไว้ก่อนนะเมื่อเช้าหนูบอกไว้แล้ว <laughs> หนูบอกว่า เรียนหนักด้วยเรียนหนักไม่ได้จองไว้แล้ว <laughs> เรียนหนักก็ต้องรำ เป็น ไปถอนฟันเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะ ก็โทรมานะ เดินถามโน่นนี่นั่นโอเคเลือดหยุดแล้ว หายปวด
เมื่อวันเสาร์คือปุ๊กลับบ้าน
ใช่แล้ว
มิวอยู่นี่
ก็รบกวนให้ลุงอนุวัฒน์พาไปถอนเพราะว่ากลัวเขาแบบปวดแล้วหมอไม่ถอนให้แล้วหมอเขาแนะนำว่าฟันซี่นั้นอ่ะ เป็นซี่ที่มันตายแล้วถ้ามันปวดมันอาจจะโดนเส้นประสาทได้ มันอาจจะแบบไม่ดีอ่ะก็ถ้าแนะนำถ้าไม่รักษาก็คือการถอนแต่ถ้าเรา จะรักษา เราก็คิดคำนวณแล้วว่ามันคงจะใช้
มันเยอะ
เงินเยอะ ก็เลยให้มิวไปถอน ทีนี้ พอไปถอนโอเครู้อาการโน่นนี่นั่นโทรมาถาม หายปวดหรือยังตอนยังไม่เจอหน้าแม่นะหายปวดแล้วอย่าเลือดก็หยุดแล้วพอเจอหน้าแม่เท่านั้นแหละ อ้าปวด <laughs> ขำบอกมิวเป็นไรเนี่ย
บทละครเลยใช่ไหม
ปวดแล้วเนี่ย แต่ว่า ก็ พี่เสือถ่ายคลิปให้ตอนแรกก็ว่าเอาโทรศัพท์ไว้ให้หมิวถ่ายให้ก็ให้พี่เสือดูให้ ทีนี้ ดูคลิปที่ตอนมาถึงใช่ไหมขำเอาให้แม่ดูให้ยายฮันนี่ดูยายฮันนี่ก็ขำไม่ขำอะไรหรอก เอาเงินกับไม่เอาเงินกับแม่นะเอาเงินกับยาย หนูก็เลยบอกว่า ทำไมไม่เขียนแล้วให้ย่าอาชีอ่านมันจะได้ตลกกว่านี้ บอกว่า เขียนคำว่าย่าอาชีอ่านอะไรเงี้ยย่าอาชีแกจะอ่านได้ไหม ขำหนู พูดไม่ได้ แต่ว่ามันก็ลึกจริงๆนะแล้วมันก็ซี่ใหญ่ด้วย เอาให้ดูเมื่อคืน มันลึก คือมันเป็นเล่มทั้งเล่มอ่ะมันไม่ได้แมงมันไม่อะไรอ่ะค่ะมันเป็นแบบไม่รู้อ่ะมันเป็นสีดำมัน มันแมงมันตาย
อืม
เห็นหน้าแม่แล้วปวดไม่เห็นหน้าแม่แล้วไม่เป็นอะไร
ส่วนวันนี้เราก็จะ ประกอบ ที่ตัดไว้เมื่อคืนนะฮะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ยังไม่รู้ชื่อเรียกอะไรดี
ป้าจะ search ดูในโทรศัพท์มันต้องมีชื่อเรียก
อืม
แล้วก็ น่าจะยังไม่พอต้องใช้อีกเป็นจำนวนมาก จะรอบองค์ปู่ ก็ต้องตามล่าหาท่ออีก หมดสกลนั่นแหละ ไม่ถึงอุดรหรอกมั้ง
นครพนม
โอ้ วันนี้นายไปล่านครพนม
สองจังหวัด
วันนี้ไปนครพนมจะไปล่านครพนมใช่ไหม
อืม
ก็ FC ก็คอยติดตามดูนะว่า จะออกมาในรูปแบบไหน บางคนก็ คือคิดเห็นไอเดียของป้าแล้ว
เห็นภาพแล้วจินตนาการตามได้แล้ว
ใช่ แต่บางคนคือดูยังไงก็ดูไม่ออก
อืม
ตอนแรกอะ ป้าแกก็จะทำง่ายๆคล้ายๆแบบว่า เหมือนรำวงอะนะที่แบบว่า ทำผ้ามาแขวนแขวนใช่ไหมแบบผ้าสามเหลี่ยมอะ ไปไหนกับหนูสักอย่างแหละ แกก็คิดออกแรกแกก็ เขียนโทรศัพท์ รูปแบบการประดับแกไปเห็นตัวเนี้ยแกก็ถูกใจเลย แต่ว่า หญ้าขัดมอนอะ บางสี ก็สามารถเอามาประดับตกแต่งได้อยู่นะคะ
แต่บางสีก็
ใช่
มันสีสันฉูดฉาด
เราก็จะเก็บไว้ปีต่อไป
เกินไปมันไม่เหมาะเนาะ อืม
เพราะว่าปีนี้เราก็รู้นะคะว่าแม่ เราเสีย เรียกว่าอะไรนะ
พระพันปีหลวง
พระพันปีหลวง
อากาศร้อนมาก ฟ้านางรำรำกลางแจ้งแดดเปรี้ยงๆเลยนะ
ตอนนี้ก็เป็นเวลา3 โมง 4 โมงแล้วล่ะ ร้อนมากเลย พอแล้ว
ขอบคุณครับ
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ